หนูเห็นฝรั่งเขาตักแบบยาวมาก น่าจะตักได้เยอะเลยทีเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า แบบที่ว่าหนูเห็นนั่น มันเป็นแบบนี้แม่นบ่ นี่ แบบนี้ แต่ว่าอันนี้สิยาวออกมาจักหน่อยแม่นบ่ เขาตักจังซี่แม่นบ่ เขาสิตักจังซี่แม่นบ่ ที่ว่าหนูเห็นนั่น ที่หนูเห็นมาตักจังซี่แม่นบ่ ตักยาวยาวไปเลยแม่นบ่ แล้วก็ได้ผลไม้เข้ามาจังซี่แม่นบ่ ที่ว่าหนูเห็นน่ะเนาะ แต่ว่าสิ่งที่หนูเห็นนั่น ของเขาปลูก <laughs> ของสวนจ้ะ บลูเบอร์รี่สวน เขาปลูกเป็นแถว เขาปลูกขาย <laughs> ที่หนูเห็นน่ะนะ มันเป็นสวนจ้ะ เขาปลูก เขาก็เลยตักแบบสบาย ตักแบบสบายของเขานั่น มันก็ได้บ่หลายดอก แล้วก็ นั่นแหละ แล้วก็เท แต่ว่าถ้า Pinja ไปตักตามเขา Pinja บ่ได้เงินจักบาทดอกจ้า เพราะว่าหยัง อันนี้ก็ทั้งหนักเด้นี่ เมื่อยเด้ วิธีการตักแบบนี้มันหนักจ้ะ สิไป โอ้ย บ่ได้กินดอกจ้า เนาะ บัดทีนี้ คว่ำปั๊บ คนไทยที่มาเก็บกับบริษัทน่ะ ที่มากับโรงงานน่ะ คว่ำปั๊บ คนไทยเก็บแบบนี้ คนไทยเก็บแบบนี้ ขูดเอา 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 ขูดเอาจังซี้ คนไทยที่มาเก็บบริษัทเขาเก็บแบบนี้ เป็นหยังเขาคือเก็บแบบนี้ เสียงอะไรร้องวะ ที่ว่าเขาเก็บแบบนี้นี่ก็คือว่า เขาบ่ได้แคร์เรื่องขยะที่ว่ามันสิเข้ามาข้างใน ขยะเข้ามาได้ค่ะ ขยะเข้ามาข้างในได้เนาะ เทิงใบไม้ ใบหญ้าเข้ามาได้ เพราะว่าเขาขายแบบนี้ เขาบ่ต้องทำความสะอาด เขาก็เลยขูดเอา ขูดเอา ขูดเอา สบายสบาย ที่นี่กรณี Pinja ทำไมถึงใช้ตัวนี้ เพราะว่า Pinja ทำความสะอาดค่ะ Pinja เอาหัวขวัญมันออก เอาใบมันออก เอารากไม้ รากอีหยังที่ปนเข้ามาเอาออก เหมือนเธอซื้อกินในห้างนั่นแหละ มีแต่หน่วย Pinja ทำเป๊ะแบบนั้นเลย VIP เลย ทำแบบนั้นจ้ะ เนาะ ก็เลยต้องใช้อันนี้ตัก ไปใช้ตักคือเขานี่บ่ได้เงินจักบาทดอกจ้ะ หมดมื้อก็บ่ได้ดอก มันมีหลายกรณี อันนี้แบบเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ ที่พี่ Pinja เก็บนะ มันเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ มันไม่ใช่ใครปลูก ไม่มีใครปลูกเลยนี่ เกิดเองจ้ะ มันก็ทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ต้นเตี้ยต้นสูง เนาะจ้ะเนาะ เข้าใจนะ ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นแหละ รู้เรื่อง